ไม่ได้มาดูรถ ก็มาเที่ยวงาน Motor Expo ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียว อย่างที่จูนยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เพียงแค่เรามาร่วมเล่นกิจกรรมง่ายๆ ก็ได้รับไอติมไปกินฟรีแล้วค่ะ ส่วนกิจกรรมนะคะก็ง่ายมากเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นผลงานประติมากรรมด้านหลังนี้ไหม นี่เป็นผลงานที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากศิลปินชื่อดังนะคะ ก็คือเป๋ธรรมดานั่นเองนะคะ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยเขามีผลงานชื่อดังนะคะ โด่งดังในเรื่องของการนำเอาวัสดุรีไซเคิลเนี่ยมาทำเป็นผลงานศิลปะนั่นเองค่ะ เนี่ยทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะคะ เป็นถุงพลาสติกที่เอามาถูกขึ้นรูปกลายเป็นรูปรถ ซึ่งเป็นรูปรถรูปเดียวกับงาน Motor Expo ของเรานี่เองค่ะ เพียงแค่ทุกคนนะคะมาถ่ายรูปเซลฟี่นะคะ คู่กับรูปประติมากรรมนี้ แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กนะคะ เอ็ม ที เอ็กซ์ สองศูนย์สองห้า เพียงแค่นี้นะคะ ก็เอาหลักฐานนี้มายื่นให้กับเจ้าหน้าที่ของเรา แล้วก็รับไอติมไปกินฟรีเลยค่ะ แค่นี้เองทุกคนก็จะได้ไอติมไปเดินกินฟรีกันแล้วนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่ากิจกรรมนี้นะคะ มีแค่วันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ไอติมที่เรามีไว้ให้เนี่ยก็มีจำนวนจำกัดด้วย เพราะฉะนั้นให้รีบมาที่งาน Motor Expo ของเรานะคะ นี่ได้มาแล้วนะคะ นี่ก็คือรูปไอติมนะคะ ลุงใจดีซึ่งเป็นมาสคอตของงาน Motor Expo ของเรานั่นเองนะคะ โดยไอติมเนี่ยมีทั้งหมด สอง รสชาตินะคะ นี่ก็คือรสใบเตยแล้วก็รสช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ก็คือรสใบเตยนั่นเอง เดี๋ยวจูนนะคะ ขออนุญาตไปแอบชิมก่อนนะ ได้ไอติมไปทานฟรีกันแล้วก็อยากให้เดินมาอีกนิดนะคะ มาที่บูธของมูลนิธิลมหายใจไร้มลทินที่บูธนี้นะคะเขามีกิจกรรมนะคะ ไว้ประเมินน้องๆ โดยเฉพาะเลย ว่าน้องเข้าข่ายว่าจะมีอะไรเกี่ยวกับทางด้านอารมณ์หรือเปล่านะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะจูนอยู่กับอาจารย์อิงนะคะ จากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์อิงค่ะอุ๊ยอยากให้บอกหน่อยค่ะว่ากิจกรรมนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าจากที่ฟังมาเนี่ยจูนรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก็กิจกรรมนี้นะคะก็ถูกพัฒนามาจากสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะโดยเรามีกิจกรรมนะคะสี่กิจกรรมพิเศษด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นที่กิจกรรมแรกนะคะก็คือ อี เอฟ Check Day ค่ะเราจะประเมินเด็กแล้วก็ผ่านกระบวนการคัดกรองโดยใช้หลักเกณฑ์ของ Executive Function เพื่อการเช็คว่าเด็กของท่านนั้นมีพัฒนาการด้านอารมณ์สังคมหรือว่ามีกระบวนการยับยั้งชั่งใจกระบวนการตัดสินใจที่แน่วแน่แค่ไหนหรือว่ามีข้อบกพร่องอะไรแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขผ่าน
อืม
Play Based Learning โดยใช้กิจกรรมการเล่นมาเพื่อพัฒนาเด็กนะคะในส่วนของหัวข้อที่สองนะคะก็จะมาพบกับ Scan Me Smart Kid คัดกรองเพื่อเข้าใจพัฒนาการอารมณ์และสังคมนะคะ
อืม
ในส่วนตรงนี้นะคะเราก็เตรียมการประเมินการคัดกรองต่างๆในด้านของพัฒนาการของเด็กนะคะตั้งแต่ ศู ศูนย์ ถึง หก ปี แล้วก็มีการประเมินของช่วงวัยรุ่นนะคะ สิบเอ็ด ปีถึงสิบแปด
อ๋อ
ปี แล้วก็มีอีกทั้งเรายังมี counseling จากผู้เชี่ยวชาญนะคะ จากสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กนะคะ
ค่ะ
มาโดยเฉพาะเลยนะคะ จากกลุ่มงานคลินิกนะคะ มาคัดกรอง ถ้าเด็กอ่ากลุ่มบุตรหลานของท่านคนไหน หรือว่าผู้ใหญ่ท่านไหน วัยรุ่นช่วงไหนนะคะ ที่มีปัญหาด้านนี้หรือไม่มีปัญหาแต่อยากมาปรึกษา เผื่อตัวเองคิดว่าเข้าข่ายในการอ่ามีภาวะซึมเศร้าหรือภาวะเครียดอ่า
<chuckles> อารมณ์รุนแรงควบคุมอารมณ์ไม่ได
ใช่
อะไรอย่างงี้
เราก็มีการคัดกรองให้ทุกช่วงวัยเลยนะคะ
อ๋อ
สามารถแวะเวียนมาได้นะคะ แล้วก็ในส่วนกิจกรรมที่ สาม นะคะ เป็นกิจกรรม
ค่ะ
Plug into Nature นะคะ ก็คือเป็นการใช้ Play Based Learning ร่วมกับการพัฒนาผ่าน Nature Based นะคะ ก็คือการเล่นผ่านธรรมชาติ เราก็จะมีการพัฒนาการด้านอารมณ์ การปรับอารมณ์อ่าถ้าหากมีอารมณ์รุนแรง
อา
เรามีการปรับอารมณ์ผ่านธรรมชาตินะคะ หรือที่เรียกกันว่าธรรมชาติบำบัดนั่นเองค่ะ
อืมค่ะ
ส่วนกิจกรรมสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมเพื่อครอบครัวโดยเฉพาะนะคะว่าเราจะมีการประเมินความเสี่ยงในครอบครัวทางด้านพฤติกรรม
อา
ความรุนแรงหรือว่าอ่าการเลี้ยงดูนะคะ เราก็จะมีการประเมินให้ว่าเราจะส่งเสริมพัฒนาการเชิงบวกในเด็กได้ยังไง โดยให้ผู้ปกครองนะคะ มาเรียนรู้ร่วมกันผ่านกิจกรรมของเราค่ะ เป็นการส่งเสริมผู้ปกครองด้วย
อืม
แล้วก็ส่งเสริมเด็กไปในตัวด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็คือทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกต่อไปจะได้มีความเข้าใจที่ตรงกัน คุณพ่อคุณแม่เข้าใจลูกมากยิ่งขึ้นอย่างงี้
ใช
แล้วก็ทุกอย่างกิจกรรมทุกอย่างแบบประเมินทุกอย่างที่บูธมูลนิธิลมหายใจไร้มลทินจะบอกเลยว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
่ ถูกต้องค่ะ
อา
แถมอ่ากิจกรรมพิเศษให้ด้วยได้ไหมคะพอดีว่าเราจะมีกิจกรรม
ค่ะ
Counseling นะคะ ผ่าน Zoom Meeting นะคะเราจะเปิดรอบ
อืม
Zoom ให้เริ่มวันที่ สาม ธันวาคมนะคะไปจนถึงวันที่ เก้า ธันวาคมเลย โดยจะรับเฉพาะอ่าเคสที่สนใจจริง ๆ ช่วงเวลา ห้าโมงเย็นถึง หกโมงเย็นนะคะ
อืม โอ้โฮ น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะมาที่งาน Motor Expo นะคะ ซึ่งกิจกรรมที่จูนพามาชมนะคะ ก็อยู่บริเวณ Challenger สอง นั่นเองนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าเดินขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้ว ก็อย่าลืมแวะมาเล่นกิจกรรมต่าง ๆ เหล่านี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ อาจารย์อิงจากมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ทุกคนคะอย่าลืมนะคะ งานมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะคะ ณ Impact Challenger เมืองทองธานีค่ะ กับงาน Motor Expo
คนไทยไม่เคยทิ้งกัน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ขอเชิญทุกท่านร่วมส่งต่อกำลังใจให้พี่น้องที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดสงขลา เพียงนำอาหารแห้งหรือของใช้ที่จำเป็นมาส่งที่จุดรับบริจาค ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด